สวัสดีค่ะ เจอสาวนา Channel ค่ะ วันนี้สาวนาจะพามาทำมาม่า
ถ้วยร้อน
มาม่าถ้วยร้อน <laughs> เป็นของลูกสาวนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยขอลูกสาวทำคลิปหน่อย ขอ ขอทำคลิปหน่อยคลิปหนึ่งอ่ะ เดียแกะเข้าไปดิ มีอะไรมั่ง อันนี้เขาแกะแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ขอทำคลิปก็เลยทำให้ดูใหม่
นี่มี
มีอะไรมั่ง มีช้อน
ซ้อส้อมเครื่องปรุง
มีช้อนมีส้อม แล้วก็มีเครื่องปรุง
มาม่าแล้ว
มาม่า เส้นมาม่า ข้างในเส้นมาม่ามีอะไร
ถุงทำความร้อน
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ถุงทำความร้อนอะ
อ่ะ ดูดิ ผงทำความร้อน อ่ะ
ใส่น้ำเข้าไปแล้วมันจะร้อน
อ่ะ ทำดูสิ ใส่ยังไง อืม
เอาน้ำก่อนดี สองสาม
อ่ะ อันนี้เอาเครื่องปรุงลงไป เครื่องปรุงที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ พริกเหรอ ระวังหก อืม แล้วก็ไม่ข้างในอ่ะ ข้างในอ่ะ ข้างในเส้นมาม่ามีอะไรมั่ง เออ นั่นแหละ
อืม
ลืมให้ดู มีอะไรอ่ะแมงกะพรุนเหรอ
เอ้ย ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ เนี่ยแหละ เออ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาก็จะมีตัวนี้นะคะ น่าจะเป็นเห็ดหูหนู อืม แล้วก็เครื่อง อ่ะ อะไรอีก
มีแค่นี้แหละ
ไม่ใช่ แล้ว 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 แล้วเราต้องเทน้ำร้อนใส่ตรงไหนอะ
ไม่ต้องเทน้ำร้อนเทน้ำปกติ เนี่ยเทน้ำร้อนเอ้ยเทน้ำปกติใส่ในนี้
ใส่ในไหน อ่ะ อ่ะใส่
มันจะมีขีดบอกอยู่อ่ะ
เอาน้ำปกติใส่นะคะ ใส่เข้าไป แม่ก็ทำไม่เป็นนะคะเพื่อนๆมันเป็นของเด็กๆอะค่ะ
อืม ต่อไปก็เอาเส้นใส่ลงไป
อ่ะ เอาเส้นใส่ ทำไมใส่น้ำน้อยจังอะ
เป็นขีดที่บอกไว้
ฮะ
เป็นขีดของมันที่บอกเอาไว้ว่าให้ใส่เท่านี้
นะ
ก็ใส่น้ำไปในมาม่า
อ่ะใส่น้ำ ใส่น้ำเข้าไป หมวยไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยค่ะเพื่อนๆ น่าจะประมาณเกือบเดือนได้มั้งคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ก็
อันนี้ปิดฝานะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งลืมหมวยนะคะ วันนี้ก็เลย
พักเอาไว้
อ่ะ ปิดฝาไว้ ปิด อืม
อันนี้เป็นรูระบายความร้อน
อ่ะ ตัว ตัวนี้เป็นรูระบายความร้อน โอเค
อืม
รอเหรอ อ่ะ ปิด ปิดรูปิดรูไว้
ต่อ
โอเค เดี๋ยวมาดูตอนเดือดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ตอนนี้เขา เขาเริ่มร้อนแล้วนะคะ นี่ไอของเขาขึ้นมาแล้ว อุ้ย <laughs> ทำไมอ่ะ ก็ปิดดิ ปิดฝาให้มันไอ้นี่ป่ะล่ะ อืม
รอตอนมาม่า
พากันตกใจบ้านนอกมากเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> บ้านนอกกินมาม่า
รอมันเดือด
ฮะ
รอเดือด
รอเดือดอีกรอบเหรอ
ใช่
อืม อันนี้เป็นวิธีทำของเขานะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แกะลงใส่ถ้วย ฉีกซอง อันนี้เราทำหมดแล้ว รออะไร สุกแล้วพร้อมทานเหรอ วางถ้วย ด้านใน โอเค รอเดือด อย่าเพิ่งลืมนะคะ อย่าเพิ่งลืมหมวยนะคะ เพราะว่าหมวยไม่ได้มีเวลา ไม่มีเวลาลงคลิปนานมากเลยค่ะ กลัวเพื่อนๆลืมก็เลยถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆค่ะ เพราะว่าตอนช่วงนี้ร่างกายสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเลย เดี๋ยวลองเปิดดูนะคะว่าได้หรือยัง อาเดียมาเปิดดูสิ ได้แล้วมั้ง
ยังไม่สุกดีเลย
ฮะ คนดิ เอาช้อนคนก่อน ไม่ใช่น้ำมันหมดเหรอ ข้างล่างน่ะ
ไม่ไม่มันทำความร้อนตลอด แกะไม่ออก
เดี๋ยวดูเอาช้อนคนดู เขาให้กินประมาณนี้หรือเปล่า
อืม เนี่ยอันยังกรอบๆอยู่เลยนะ
หืม
ยังกรอบๆก็มีเลย
กลับกลับสิ
ดันลงไปก็พอแล้ว อืม เดี๋ยวเปิดดูไหม
มาค่ะ มาเปิดกันเลย น่าจะได้กินแล้วค่ะ อืม น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ควันขึ้นเห็นไหมคะ มันเหมือนของเล่นของเด็กๆอะเนาะ เนี่ย
แม่มาม่าครับคนไม่มีน้ำร้อนแม่
มาม่าสำหรับคนที่ไม่มีน้ำร้อน <laughs> ไหนแม่ชิมดูสิ เดี๋ยวชิมน้ำ เผ็ด เผ็ดเดียว
หม่าล่าแม่
รสชาติใช้ได้ค่ะ แต่ว่าเผ็ด มันเป็นรสชาติของอะไรนะ หม่าล่าเหรอ
รสชาติหม่าล่า
ไหน
นี่
ดูดิ ถ้วยร้อนหม่าล่า ถ้วยร้อนหม่าล่า อร่อยอยู่นะคะ รสนี้ โอเคค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้หมวยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ เอ้ย ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้หมวยด้วยนะคะ <laughs> คลิปนี้สวัสดีค่ะ